โปรตีนแคลเซียมและวิตามินทำให้เด็กไทยมีสรีระเปลี่ยนแปลงไปมากโดยคนไทยสูงขึ้นเฉลี่ย 11 เซนติเมตรจากนั้นนมก็ทำให้มีอาชีพใหม่เกิดขึ้นคือการขยายอาชีพเลี้ยงโคนมแต่สิ่งสำคัญคือผลตอบแทนเรื่องคุณภาพชีวิตคนที่ยั่งยืน
แต่ในภาพรวมที่ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานแก่ประชาชนยิ่งใหญ่ และคงจะยั่งยืนตลอดไป ต้องยอมรับว่า ในหลวงท่านทรงชี้นำคนให้รู้จักช่วยตัวเอง เพราะฉะนั้นแนวพระราชดำริที่พระราชทานนั้นก็เป็นลักษณะที่ให้คนรู้จักช่วยตัวเอง
ต้องยอมรับว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานต่อประชาชนยิ่งใหญ่และยั่งยืนตลอดไปเพราะฉะนั้นแนวพระราชดำริที่พระราชทานจะมีลักษณะให้คนรู้จักช่วยตัวเองโดยแนวที่ทรงดำริหลายเรื่องนอกเหนือจากโครงการชลประทานที่มีผลยิ่งใหญ่มากมายสามารถป้องกันและลดปัญหาบ้านเมืองได้หลายเรื่องแต่ที่ยั่งยืนและคนไทยทุกคนตั้งแต่เกิดจนตายได้ประโยชน์อย่างยิ่งคือแนวทางเรื่องที่ให้คนดำรงชีวิตด้วยปัจจัย 4 เกี่ยวกับเรื่องอาหาร ส่วนการปกครองบ้านเมืองแนวพระราชทานที่พระราชทานมานานแต่ยังทันสมัยอยู่คือพระราชทานโอวาทแก่ลูกเสือในปี 2512 ว่าวันหนึ่งถ้าลูกเสือโตเป็นผู้ใหญ่จะต้องมีตำแหน่งสำคัญขอให้ระลึกว่าบ้านเมืองมีทั้งคนดีและคนไม่ดีไม่มีใครสามารถทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้หมดการทำให้บ้านเมืองเป็นปกติเรียบร้อยจึงไม่ทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากส่งเสริมคนดีให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองอย่าให้คนไม่ดีมีอำนาจซึ่งในอนาคตบ้านเมืองเรายังมีคนดีและไม่ดีอยู่เสมอเราจะผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้ไปได้ก็ต้องยึดแนวพระราชทานนี้ส่วนหลักคำสอนของพระองค์ที่น้อมนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันและการทำงานนั้นนายชวนกล่าวว่าตนอยู่ในหลายตำแหน่งแต่ไม่ว่าจะตำแหน่งไหนก็ตามก็ทำงานในหน้าที่นั้นให้ดีที่สุดด้วยความรับผิดชอบและความซื่อสัตย์สุจริตตนเรียนกฎหมายมาพระบรมราโชวาทที่มีค่ายิ่งก็คือเมื่อกฎหมายเราดีอยู่แล้วสิ่งที่ต้องการก็คือนักกฎหมายที่ดีแท้ซึ่งตนไม่เคยได้ยินในอาชีพอื่นแต่คำนี้คือต้องเป็นคนที่มีความรับผิดชอบกล้าวินิจฉัยตัดสินใจยึดมั่นหลักกฎหมายอย่างยุติธรรมผมก็ยึดมั่นในแนวทางที่ทรงแนะนำคนทั้งประเทศเหมือนกับคนอื่นทั่วๆไปคือการทำงานด้วยความรับผิดชอบและความซื่อสัตย์สุจริตเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดและในหลวงทรงให้ความสนพระทัยเรื่องนี้มากดูจากพระบรมราโชวาทแต่ละครั้งที่พระราชทานให้กับบัณฑิตแต่ละมหาวิทยาลัยที่ทรงย้ำเรื่องนี้บ้านเมืองเราถ้าแก้ไขปัญหาเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตการคอร์รัปชันได้บ้านเมืองเราจะไปได้ไกลกว่านี้มาก เนื่องในโอกาสครบรอบ 5 ปีแห่งวันเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ล่าสุดนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาและอดีตนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กับ Top News ถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 เนื่องในวันครบรอบวันคล้ายวันสวรรคต 13 ตุลาคมว่า ในฐานะที่เป็นนักการเมืองมากว่า 50 ปีได้อยู่หลายตำแหน่ง และมีโอกาสทำงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาทในฐานะฝ่ายการเมือง โดยเฉพาะกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับโครงการของพระองค์ท่าน เช่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ 2 ครั้ง และเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดูแลภาพรวมทั้งหมดในการบริหารบ้านเมือง สิ่งที่มีเป็นส่วนตัวคือได้รับพระราชทานคำแนะนำพิเศษหลายเรื่อง ตอนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตนไม่มีความเชี่ยวชาญในด้านนี้ แต่สิ่งเหล่านี้เรียนรู้ได้ด้วยการศึกษาหรือสอบถามผู้รู้ นายชวนกล่าวว่า ตนจำได้แม่น ในวันนั้นหลังจากที่ถวายสัตย์ปฏิญาณตนเสร็จแล้ว หรือเรื่องส่วนตัวก็ทรงเมตตาที่ได้พระราชทานเกียรติให้ เช่น เวลามีข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ ว่าแม่ท้วนแม่ของตนป่วย ความจริงเวลาเสด็จตามราชการนั้น พระองค์ท่านไม่มีเวลามาคุยเรื่องเหล่านี้ แต่มีวันหนึ่งทรงเสด็จผ่านไปแล้วทรงแวะมาจุดที่ตนยืนถวายการต้อนรับอยู่ คำแรกที่พระองค์ท่านรับสั่งคือ ท่านนายก คุณแม่เป็นอย่างไรบ้าง ตนรู้สึกตื้นตันใจและนำเรื่องนี้ไปกราบเรียนแม่ว่า พระเจ้าแผ่นดินถามถึงแม่นะว่าเป็นอย่างไร เพราะตอนนั้นแม่ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์